คนยิ่งวันมหาบุญที่เลิศที่ประเสริฐที่พ่อเราครูเราศาสดาเราได้อุบัติขึ้นเพื่อโลกเพื่อสงสาร ให้ลูกให้หลานได้รู้ได้เห็นได้รับรสชาติของใจ ใจที่มีคุณภาพใจที่สะอาดสะอ้านใจที่ไม่มีกิเลสที่เรียกว่าใจอริยะหรือใจอรหันต์จิตอรหันต์ ถ้าผู้ที่ไม่ถึงจะใช้คำนี้มันก็ฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องแต่จำเป็นต้องใช้เพราะพ่อเราเป็นใจอรหันต์เป็นจิตอรหันต์แม้เราไม่ถึงเราก็พูดได้ พูดด้วยความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองพูดด้วยความเคารพพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุพูดได้ ยิ่งพูดยิ่งได้บุญยิ่งพูดยิ่งใจเบิกบานยิ่งพูดยิ่งใจองอาจกล้าหาญยิ่งพูดยิ่งใจกระตือรือร้นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อตามพ่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน นี่ถ้าไม่พูดใจมันก็เป็นอีกแบบอย่าง ใจก็ท้อแท้อ่อนแอเบื่อหน่าย ไม่คิดที่จะทำคุณงามความดีทางใจทางกายและทางวาจา แต่ถ้าพูดเรื่องมรรคเรื่องผล เรื่องมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ของพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุทีนี้ใจมันฮึกเหิม สู้ พ่อเราเลิศจริง เราเป็นลูกที่ดีเราต้องทำตามพ่อเราเลิศเหมือนพ่อเรา พ่อเป็นเนื้อนาบุญของโลกลูกต้องเป็นเนื้อนาบุญของโลกตามพ่อให้ได้ หากแม้แตกต่างกันโดยเนื้อนา คือนาพ่อมีอยู่หลายล้านไร่และมีอยู่เพียงงานเดียว ก็ตามก็เป็นนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกแตกต่างกันด้วยที่แค่นั้นเองว่ามากน้อยแตกต่างกันด้วยบารมีที่สร้าง นี่คือความเป็นจริง อย่างนั้นถ้าใครระลึกถึงผู้เป็นพ่ออยู่ตลอด ทำใจให้ปกติ กระเสือกกระสนดิ้นรนพูดถึงถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่ ต้องการที่จะเข้าสู่สถานที่ที่ดีให้จิตใจมันไม่กระเสือกกระสนดิ้นรนตอนแรกกระเสือกกระสนดิ้นรน พอมันเข้าสู่สภาวะพอใช้ได้ตอนนี้ก็ไม่กระเสือกกระสนดิ้นรนเมื่อไม่กระเสือกกระสนดิ้นรนแต่เป็นเพียงแสวงหาพอแสวงหาไปสักพักหนึ่งก็ยุติในการแสวงหาเมื่อยุติในการแสวงหาผู้นั้นก็เข้าสู่มัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีนี่คือความเป็นจริงของจิตที่สว่างไสว ของพ่อเราครูเราศาสดาเราที่ได้อบรมบ่มนิสัยโลกมา 2,500 กว่าปี ให้เอาใจเป็นใหญ่เอาใจเป็นหัวหน้าเอาใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วที่ใจ คิดถึงพ่อก็เอาใจวัด เอาใจสร้างคุณงามความดีก่อนที่จะถึง กายและวาจาที่ส่งผลออกมาเอาใจสร้างก่อน ใจระลึกถึงพ่อก่อนระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ตลอดใจระลึกถึงคุณงามความดีของพ่อที่ได้อบรมบ่มนิสัยมาเป็นบารมี30ทัศเพื่อ อุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้า ให้ใจระลึกถึงก่อนให้ใจมันนึกถึงพุทธเจ้าให้ใจมันนึกถึงพ่อให้ใจมันมีความกระตือรือร้นกับพ่อแล้วเมื่อมันเต็มที่เต็มฐานของมันหยุดแสวงหาทางใจตอนนี้ก็จะส่งผลทางกายและวาจา ตอนนี้สง่างามพร้อมมวลเสร็จ นี่แหละพ่อสอนไว้ประเทศไทยจึงรอดพ้นจากภัยวิบัติต่างๆได้อย่างสบาย ด้วยอำนาจของพ่อเราผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า ถ้าเราเป็นชาวพุทธต้องเป็นอย่างนี้ นึกถึงพุทธเจ้าตลอดนึกถึงพ่อตลอด มันภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งภาวนาเพื่อกำจัดโรคร้ายภายในใจเสียก่อน ถ้าโรคร้ายภายในใจมันถูกกำจัดได้โรคร้ายภายนอกก็เข้าเพียงได้แต่กายไม่สามารถที่เข้าสู่ที่ใจของพวกเราได้ แต่ถ้าโรคร้ายในใจมันไม่ยอมทำลายที่ มันก็ครอบงำทั้งใจด้วยและก็ทั้งกายด้วย พูดให้ลูกให้หลานฟังทั่วโลกนี้แหละ เราเป็นชาวพุทธ การที่จะระลึกถึงพระพุทธเจ้า ใช้คำว่าพระพุทธเจ้าแล้วมันไกล แต่จะใช้คำว่าระลึกถึงพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุ ตอนนี้กระชับเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้าเหมือนกับเราอยู่กับพ่อเหมือนเรามีพ่อ เหมือนพ่อเรา แต่คำว่าพระพุทธเจ้ามันเหมือนกับคนอื่นศาสดาเอกของโลกมันก็เหมือนกับคนอื่นอีก แต่ถ้าลูกคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคือพ่อเรา วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อเรา เราระลึกถึงพ่อเราพ่อเราให้สิ่งที่ดีกับเราโดยถ่ายเดียวนั่นอย่าให้ใช้คำว่าระลึกอย่าใช้คำว่า พ่อเราให้ สิ่งที่ดีๆกับคนนั้นคนนี้มันไกลอีกวกเข้ามาก็เอ้าพ่อเราให้สิ่งที่ดีกับเราเพียงคนเดียวตอนนี้มันจะยึดเข้ามายึดเข้ามานี่แหละจะเห็นใจของตัวเองว่ามีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองในพ่อของตัวเองขนาดไหน เพราะว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่งวันวิสาขบุญมีเพ็ญ15 ค่ำ เดือน 6วันนี้จึงเป็นวันที่เราพร้อมด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจพ่อเล่าทั้งทางโลกและทางธรรมให้ลูกให้หลานได้รับฟังเพื่อสดับรับฟังทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อให้มีข้อคิดในแง่ที่ดีของใจของลูกของหลานว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อเรา เป็นวันที่เราต้องโสตุโสตายโสเป็นโสตายกับพ่อเราครูเราศาสดาเราคือพระพุทธเจ้า สิ่งไหนที่กระทำแล้ว เราสบายใจโดยคิดว่าไม่ทำให้พ่อเดือดร้อน สิ่งนั้นก็กระทำเถิด สิ่งไหนที่เรากระทำแล้วไม่ทำให้พ่อเดือดร้อนทำให้พ่อสบายใจก็ทำเถิด รักษาไว้ สิ่งที่พ่อได้บอกได้สอน พ่อเราจะดีใจว่าได้ลูกที่ดีที่รักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อ ทำวินัยรักษาไว้เทิดทูนไว้อย่าให้ด่างพร้อย พ่อห้ามอะไรก็อย่าไปทำ พ่อ อนุญาตอะไรก็ค่อยทำ พ่อจะได้ดีใจในวันนี้ ถ้าลูกรักพ่อ ลูกต้องน้อมเข้ามาสู่ที่ใจรักษาพ่อของตัวเองไว้อย่างดีก็คือธรรมคือวินัย ก็ยิ้มยิ้มย่องว่าพ่ออยู่กับเราตลอดพ่อยกย่องสรรเสริญเราตลอดว่าเราเป็นลูกที่ดี วันนี้ เราชาวพุทธทั่วโลกสมควรที่จะเป็นลูกที่ดี ลูกที่ดีของพ่อ พ่อของไตรโลกธาตุด้วยพ่อของเราด้วยพ่อของไตรโลกธาตุด้วย ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ น้อมลงมาที่ใจของเรา เราจะทำดีเพื่อพ่อเราในวันนี้ ด้วยกายหนึ่งด้วยวาจาหนึ่งและด้วยใจหนึ่ง ใช่สอนตั้งแต่แรกเริ่มออกจากใจ เมื่อเริ่มออกจากใจได้แล้วเป็นที่พึ่งได้แล้วคือมีความเชื่อความเลื่อมใสว่าพ่อเลิศพ่อประเสริฐตอนนี้สำรวมกายแล้ว สำรวมวาจาแล้วสำรวมใจได้แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ วันนี้พลานิสงส์ที่ลูกได้กระทำจึงจะเพิ่มพูนพอกพูนประมาณนับไม่ได้ว่าอานิสงส์นี้จะต่อภพต่อชาติไปนานนับชาติไม่ได้เลยว่าจะขนาดไหน ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ สุคติภูมิเป็นที่ไป แต่ถ้า สั้นไปกว่านั้นก็คือ เมืองพระนิพพานเป็นที่ไปในปัจจุบัน ทีนี้เป็นที่เราเห็นพ่อได้อย่างถาวร อยู่กับพ่อไม่คำว่าจะพัดพรากจากพ่อไปไหนอีก แต่ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังถือว่าพัดพรากจากพ่อ ไม่ใช่ลูกที่ดีเลิศแต่หากเป็นลูกที่ดีธรรมดาแค่นั้นไม่ใช่ลูกที่ดีเลิศ แต่ถ้าลูกสามารถเข้าสู่มหาปรินิพพานเมืองปรินิพพานไปกับพ่อในปัจจุบันชาติได้ลูกจะเป็นลูกที่ดีเลิศของพ่อคือพระพุทธเจ้า ทำให้ได้ลูกด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของลูกพร้อมหมดเสร็จวกเข้ามาวกเข้ามาน้อมลงสู่ที่ใจ ให้มีความเชื่อความเลื่อมใสในหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อลูกก็จะเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งในปัจจุบันและอนาคตหลวงปู่หลวงตาขออนุโมทนาด้วยสาธุ